สวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องไบรท์ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นอนหรือยังพี่ตื่นเช้าไหวไหม
สวัสดีครับ <laughs> สารภาพเลยนะ นอนตอนประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยประมาณชั่วโมง ไม่เกิน2 ชั่วโมง แล้วผมก็พอตื่นมาเสร็จแล้วผมนอนไม่หลับ ผมก็เลยนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็เล่น Facebook แล้วก็ดูตอนพี่ออกตั้งแต่เช้าด้วยหน่อยหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เตรียมตัวมาเนี่ย
สรุปไม่ได้นอนไปเมื่อคืน
นอนไปเมื่อคืนพี่
ชั่วโมงเดียว
ประมาณชั่วโมงกว่าๆฮะ
พี่ไหวไหม
ไหวสิพี่ มาหาพี่ต้องไม่ไหวได้ไง
ฮะ
ค่ะ
แล้วร้องเพลงไหม
<laughs> ร้องด้วย วันนี้มาร้องเพลงให้ฟังด้วยฮะ
อยากจะฟังเนื้อเสียงสักนิดหนึ่งว่าเป็นพี่เสกตัวจริงไหม
ตัวจริงครับ
ตัวปลอมเยอะนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
ขอใจสั่งมาแบบเนื้อเสียงสดๆสักนิดหนึ่ง
เอาสดๆเลยครับพี่ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
เป็นไงใช่ละ
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
โอเค ตัวจริง
ครับพี่ตัวจริงครับ
เออค่ะ
ตัวจริง
โหไม่ได้มาหาพี่นานๆนี่เขินเหมือนกันนะเนี่ย
เขินอะไร คนกันเอง
<laughs> คนกันเองทั้งนั้นพี่นะ
ใช่ไหม
ครับพี่
ตอนนี้บ้านพักอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่นันทวันที่เดิมครับ
ที่เดิม
วัชรพลครับพี่
อื
อ๋อผม
ครับ
ม
ที่ผ่านไปหลายที
บ้านพี่มายาลาบใช่ไหมพี่
ใช่คือบางทีไปธุระแถวนั้นตรงนันทวันอยากจะแวะเข้าไป
โอ้พี่ไม่แวะเข้าไปล่ะบ้านผมอบอุ่นจะตาย
ค่อยเข้าเหรอ
เข้าสิพี่ให้เข้าเมื่อก่อนนี่เข้าบ้านผมยากหน่อยแต่นี้เข้าได้แล้วเพราะเมียก็มาด้วย
ฮะ
เนี่ยพี่การมาด้วย
เฮ้ย คนการ
<chuckles>
อยู่ไหน
พี่การสวัสดีค่ะ <chuckles>
การ หวัดดีเธอ สบายดีไหมอ่ะ
ค่ะ
ถามตรงนี้ก่อนเลยนะเป็นการถามที่ ตกลง Facebook ของพี่เสกนี่ตกลงใครเป็นคนโพสต์
<laughs>
ฮะ
การโพสต์พี่ผมโพสต์บ้างครับแต่ว่าการโพสต์เยอะกว่า
อ๋อ
แต่ว่าเราดูสไตล์รู้เลยนะ
ใช่ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกัน
ค่ะ
คิดถึงนะ เหมือนเดิมเลยนี่
ไม่ได้เจอเป็น10 ปีแล้วนะคะพี่
ใช่ใช่
ค่ะ
เอานั่งแป๊บเดิมพักผ่อนพักผ่อนน้ำท่าต้องพร้อม
เจอกันค่ะ
ค่ะ
อ้าว
เมื่อกี้ที่พี่จะให้ผมออกมาคุยเรื่องการเมืองอ่ะตอนนี้วางมือก่อนเรื่องการเมืองแล้วก็รู้สึกว่าเห็นก็สงบดีนะ สงบพี่ไม่ได้
กลัวพูดแล้วมันไม่สงบใช่ไหม
ผมพูดแล้วรู้สึกจะไปเข้าฝั่งไหนแล้วจะตัวเองเนี่ยจะอยู่ลำบากหน่อย ก็เลยกินข้าวร้านเยี่ยมใต้ก่อนแล้วกัน
ร้านเยียบใต้ไปมาแล้ว
<laughs> ไปสิพี่ก็ไปใช่ไหมพี่
ใช่ก็ยังฝากเต้นเลยบอกว่าชวนพี่เสกมา
เต้นก็บอกพี่ไป ก็ผมนี่แหละพร้อมก็มานี่แหละพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือที่มาจริงๆตอนนี้มันเป็นวาระสำคัญเอาเนื้อหาก่อน
ค่ะ
คือจะเป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบ20กี่ปี
23 ปีพี่ที่ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันนะฮะ
กับโลโซ
ใช่ครับใช่ครับ
คือมาในนามโลโซ
นำโลโซแล้วก็เสกโลโซด้วยฮะโลโซกับเสกโลโซนี่มันก็เป็นพี่เป็นเพื่อนๆกันทั้งหมดนั่นแหละนะฮะก็จะมีทั้งวง original ด้วยแล้วก็มีวงที่ผมไปเล่นเดี่ยวด้วยนะครับคราวนี้จะมากันครบทีมเลย
อืม
หมายถึงในวง original
ใช่ครับพี่
ค่ะ
ก็มา
ใช่ครับ
แล้วที่พี่เสกไปหลังไปเดี่ยวรับงานต่างๆ
ใช่ครับก็มาด้วยกันพี่
ก็มา สนที่กำลังกันเลย
โอ้โหมากันเต็มกำลัง
ในโอกาสอะไรเนี่ย
ครบรอบ 28 ปีโลโซครับ
โอ้28 ปีแล้วนะคะค่ะ
28 ปีแล้ว
28 ปีแล้วเหรอ
ใช่พี่เผลอแป๊บเดียวนะ นี่ปีนี้ผม50แล้วนะ
28 ปีเหมือนเพิ่งไม่กี่วันนะ
ก็นั่นน่ะสิ ผมไม่ได้ไปไหนเลยไงพี่ก็อยู่แต่บริเวณพี่นี่แหละ
28 ปีแล้วนึกถึงเพลงนะ
ครับพี่
จำได้ไหมเพลงแรกเพลงอะไร
เพลงแรกที่ทำให้คนรู้จักนี่คือเพลงไม่ต้องห่วงฉันครับ
อืมค่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันน้องไบรท์กำลังเป็นสาวเลยมั้งตอนนั้นน่ะ
อ่ะใช่
ใช่ไหมจ๊ะ
เพลงนี้ดังมากค่ะพี่เสก
สักนิดหนึ่งสิ
ไม่ต้องห่วงฉันนะเธอไม่ต้องห่วงฉัน
เอาสไตล์ให้มันออกสุดๆต่อหน้าพี่เขา
เขินพี่เสกค่ะจริงๆเขาอยู่ตรงนี้
ต่อหน้าพี่เขา แสดงให้เห็นเราเป็น big fan น้องสักนิดหนึ่ง
ขึ้นต้นว่าอะไรนะคะพี่เสก
แค่เพียงรู้ว่าเธอต้องการ
ต้องการจากไปหัวใจ ฉันเริ่มอ่อนแรง แค่เพียงรู้ว่าเธอ
ใจ
ของเธอเปลี่ยนแปลง
ของเธอเปลี่ยนแปลงเรี่ยวแรง
เรี่ยวแรง
ของฉันไม่มี
อยากดูเลยเมื่อไหร่
ค่ะ
จะจัดขึ้นวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ครับพี่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
อ่า
มิถุนากรกฎาอีกเดือนกว่า
ค่ะ
เดือนกว่าพี่เดือนกว่าครับ
Impact
ใช่ครับพี่
ขายบัตรยัง
ขายบัตรวันที่ 25 นี้ครับที่จะถึงนี้ครับ
คือ Impact เนี่ย
วันนี้
ที่มันจำกัดนะ
ใช่ครับพี่ต้องกดบัตรให้ทัน
ต้องกดบัตรให้ทันเพราะระดับเสกโลโซราชมังจัดมาแล้ว
เนี่ยผม <laughs> จัดมาหมดแล้ว <laughs> ครับ
แต่นี่เป็นการรวมตัววันที่เท่าไหร่นะ 6 กรกฎาคม
6 กรกฎาคมครับใช่ครับพี่ครับ
แล้ว กี่รอบ
ตอนนี้วางไว้รอบเดียวก่อนครับถ้าบัตรวันที่ 25 ขายดีก็จะเปิดรอบ 2 ครับ
ขายบัตรวันที่
ขายบัตร 25 นี้ครับ 25
25 พฤษภาคมค่ะ
เดี๋ยวผมอ่านให้
พฤษภาคม ครับ
น้องไบร์ทไหน
นี่ค่ะขายบัตรวันที่ 25 พฤษภาคมส่วนคอนเสิร์ตมีวันที่ 6 กรกฎาคมซึ่งพี่เสกบอกแล้วว่าต้องรีบกดกันนะคะและถ้ากดจนหมดขายดี 25 พฤษภามี 26 พฤษภาด้วย
7 ครับ7 กรกฎาคม
27 27
7 กรกฎาค
อ๋อ 7 กรกฎาคม
ม 6
น้อง
จัดวันที่ 6
ขออภัย คอนเสิร์ตวันที่ 6 กรกฎาคมถ้าขายดีจะขายมีบัตรวันที่
ใช่ครับ
7 กรกฎาคมด้วย
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันไม่ใช่เล่นไปคือใครได้รอบแรกนี่เป็นรอบสัญลักษณ์
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมเพราะนี่
ค่ะ
คือเขาเป็นโอกาส 28 ปีวงโลโซ
ใช่ครับพี่
50 ปีเสกโลโซพูดได้ไหม
<laughs> ได้ครับพี่
อายุใช่ไหม
อายุครับพี่ครับ
อัดแน่นไปด้วยเพลงฮิตมากกว่า3 ชั่วโมงเต็ม
ครับ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงครับพี่อย่างน้อยครับ
แต่นี่เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบนะ
เต็มรูปแบบเลยครับ
แบบชนิดที่คือต้องจัดเพลงแบบมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ครับพี่
ให้มันเป็นรูปแบบโชว์เต็มที่
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้ทำแบบนี้นานนะ
นานมากแล้วพี่ตั้งแต่ จัดที่ รัชมังคลาแล้วก็ผมไปจัดที่เมืองทองธานีรอบหนึ่ง
เออ
นะครับที่มา
อืม
หาพี่นั่นแหละ
เออ
ค่ะ
นั่นผ่านไป10 ปีแล้วนะฮะเปิดแป๊บเดียว ผมไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยตัวผมเองเนี่ยประมาณ10 ปีแล้วครับ
อืม
แต่กับวง LOSO เนี่ย23 ปี
อืม
ที่ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่มาด้วยกันมา
โอ้โหสาม
นี่คุณผู้ชมเริ่มถามแล้วค่ะว่าบัตรขายที่ไหนคะ
บัตรขายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ชัวร์นะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
เอาให้ดีไทยทิคเก็ตเมเจอร์พอบอกแค่นี้ก็รู้แล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะ
หลายท่านถามเข้ามาเลย
ค่ะ บอกไม่ดูไม่ได้แล้ว
ครับ
ลูกชายสุดหล่อเชิญทางนี้นิดนึง
มาหางเสือมา
ค่ะเชิญเสือ
ขยับเก้าอี้มาเลยขยับมาใกล้ๆ
ลูก
นี่ตรงนี้ก็ได้นะ
นี่น้องเสือมานั่งอยู่ตรงนี้
น้องเสือมานี่มา
เดี๋ยวนั่งข้างๆ
ข้างคุณพ่อ
มานี่มา
ลุงยุทธลูก
ดีกว่า ค่ะ
ล่างข้างคุณลุงมาคุณลุงกับคุณอา
มา
ค่ะ
เนี่ยคือเราจะบอกว่า
ผมยืนดีกว่าครับผมยืนดีกว่า
ยืนดีกว่า
ยืนกับคุณลุงดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เป็นยังไง
นั่นดีกว่าโอเค
พี่เป็นลุงแล้วพี่ยังไม่มีลูกอีกสักที
คือเรียกพี่ได้ไหม
ได้ครับพี่สรยุทธ
ถึงคนนั้นเขาจะเป็นพ่อเรียกพี่เถอะ
ได้ครับได้
ใช่ไหม เขารักคุณมากเลยนะ
ผมรู้ครับเรารักเขามากเหมือนกัน
ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้พูดกันนะ <laughs> ว่ารักกันเลย
เอาจริงๆในฐานะคนที่คอยสังเกตการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
จริงจริงนี่จริง ครับ
อันดับหนึ่งของเขาจริงๆคือ ลูก
ใช่
ครับพี่ <laughs>
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
และที่จะเยียวยาเสกได้ที่ดีที่สุดก็คือลูกนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมจะไม่ถามหรอกตอนนั้นลูกเป็นยังไงตระหนกตกใจขนาดไหนใครเป็นลูกก็คงตกใจ
ครับ
แล้วทำอะไรไม่ถูก ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรให้คุณพ่อ
ครับตอนนี้ก็เล่นดนตรีด้วยกันนะครับ
อืม
อืม
ใช่ครับทำงานด้วยกันตอนนี้
อืม
โปรโมทนิดหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็คือ
ได้เลยค่ะ
เอาเลย
ช่วงนี้คือผมเล่นดนตรีกับพ่อเป็นวงเปิดให้พ่อเพิ่งมีวงใหม่มา
อืม
อยู่กับแก๊งแรปเปอร์มีผมไทเกอร์นะครับยังกูไดมอนด์และกันเนอร์ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี
อืม อืม
เป็นแรปเปอร์แนววัยรุ่นเลย
อืม
ใช่พอมาดูคอนเสิร์ตก็จะได้เจอกันหลายๆคนเลยครับคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตที่อบอุ่นมากเพราะว่ามีคนเยอะมาก
อืม
แบบทีมงานเราเยอะมากวงเราแบบเต็มที่กันครับ100%ทุกงานครับ
นี่มีอีกเจนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นแบบ
นี่เป็นวงเปิดให้พ่อ
ใช่ครับ
แล้วมันต่างขั้วกันเลยนะ
ใช่ใช่แต่ละโชว์ก็หลากหลายมากก็คือผมมีทั้ง2วงครับ2แพ็คครับแต่ว่าคือตอนนี้เป็นวงใหม่เป็นแพ็คใหม่คือแพ็คแรปก็คือ
อืม อืม อืม
ให้คนที่มาดูเสกโลโซได้ดูด้วยว่า
อืม
ดนตรีแนวใหม่เนี่ยเป็นยังไงช่วงนี้ ก่อนที่จะเจอกับพวกวงโลโซครับ
ให้คนที่มาดูเสกโลโซได้รู้นะว่าดนตรีแนวใหม่ในช่วงนี้เป็นยังไง
ถูกต้องครับ
เขาเป็นดนตรีคู่ขนาน รุ่นพ่อกับรุ่นลูก
ถูกต้องครับ
ตัวอย่างเช่นนิดหนึ่งไหม
ได้
เอาเหรอ
เอาสิ
เอาค่ะ
ผมว่าไม่เลยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันต้องเซ็นเซอร์เยอะไงพี่
เข่าเจ็บเหรอ ฮะ
เพราะแนวแรปมันแบบ
บ้า
มันมีคำที่แบบ18 บวกหน่อยฮะ
รายการ ออนไลน์นี่ออนไลน์ อยากจะพูดอะไรเต็มที่
อ๋อได้อยู่ใช่ปะ
อ้าวพี่โอ้
ไม่มีข้อจำกัด
ส่งเอไงลูกส่งเอไง
เอาจริงเหรอ
เอาจริงสิ ได้ไหม
ได้
แล้วพ่อจะมีส่วนร่วมยังไง
เคาะเดี๋ยว
เอาขอ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ่ะ เอาเลย
อ่า
ไม่มีข้อจำกัดเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวให้จะได้เตรียมสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวลูก
เสียงเขาเป็นแบบอีกแบบนึงเลยนะ
ใช่ครับพี่เสียงก็ใหญ่ๆ
ตอนเราเป็นวัยรุ่นเสียงอย่างนี้ไหม
ผมก็คล้ายๆกันนะพี่
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าเสียงเหมือนคุณพ่อ
เสียงคล้ายๆกัน
ไหนพูดเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
พูดเวลาพูดปกติเสียงก็มีความทุ้มนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็เหมือนว่ะ
ลองเสียงใหญ่
ค่ะ ใช่
เหมือนกล่องเสียงคล้ายกันใช่ครับใช่
ใช่ไหม เขาคนดูเสียงเป็นฟังเสียงเป็นคือกล่องเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ลองเสียงคล้ายๆกัน
มันเป็น มีพันธุกรรมอยู่
แปลว่าอย่างน้อยเอากล่องเสียงมาจากพ่อเลย
ใช่ครับมีพลังเสียงเหมือนกัน
ถึงแม้ผิวจะมาจากแม่ก็ตามที
แล้วก็บอกขนาดน้องพูดเสียงยังพุ่งออกมาจากคอเลยเนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
ครับ
หลายคนบอกว่าเสียงเขาพุ่ง ค่ะ
พร้อมยัง
ไอ้ผมกลัวพี่ไม่ได้ยินไง
เรียกพี่แล้วนะคะ
เอาไม้มาฟาดเถอะจะบอกว่าแก่แล้วหูตึงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดเล่น ไม่ถือเอาพร้อมยัง
มา
จัดเต็มเลย
โอเค
ลองดู
ส่งเอนะส่งเอ
ค่ะ
ลูกตั้งบีดมาก่อนนะ
เดี๋ยว
ลุง
โอเค อ่ะ โอเค
ใส่สะพายข้างก็ไม่ใช่ทรงเอ แดกนมผมก็ไม่เคยดมเคใส่เทลมันก็ไม่ใช่ทรงเอของที่มาก็ไม่ได้สั่งของมันมาเองใส่สะพายข้างก็ไม่ใช่ทรงเอของที่มาส่งไม่ใช่สั่งมากูนั่นแลบก็พิเศษใจสั่งมาเอ้า แค่นี้พอแค่นี้พอ เนี่ยมันยังเช้าอยู่ครับ
เข้าใจนี่ตอนเช้า เดี๋ยวจะไปจัดกลางคืนเลย
ยังไม่เคยแบบมาแรปในเช้าขนาดนี้ครับปกติก็ยังไม่ตื่นนะครับช่วงนี้
เหรอ
ใช่พวกเรานี่คนนอนดึกใช่ไหม
พวกเขาเรียกว่ากลุ่มศิลปินเนี่ยจะไม่ตื่นเช้า
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆคนที่จะเป็นศิลปินเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาต้องเรียกเสียง
ครับ
ผมเคยไปซ้อมร้องตอนยอมเช้าอ่ะ
ค่ะ
เรียกเสียงหลายจะครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
นี่ต้องขอบคุณมากที่ให้เกียรติอุตส่าห์มา ยากไหม
ไม่ยากครับพี่
ฮะ
ก็พี่ให้มาก็ต้องมาครับ
เหมือนบังคับไงก็ไม่รู้ เหมือนบังคับไหม
พี่สั่งมาพี่สั่งมา
ไม่พี่สั่งมาใจสั่งมาก็ต้องมา
ร้องเพลงของพ่อได้บ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เพลงของพ่อที่ชอบที่สุดเลย
เออค่ะ
ที่จริงอ่ะเพลงของพ่อที่ชอบสุดคือเพลง ชื่อเพลงเสือร้องไห้นะครับ
อืม
ใช่
อืม
แต่ว่าคือต้องเป็นอีกเซตหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่คือเป็นตอนที่พ่อเล่นเดี่ยวครับเป็นเพลง
เข้าใจ อืม
เสือแรปอันนี้ได้ไหมล่ะแม้ว่า
แม้ว่าที่แต่งมาอุ้ยมันต้องเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เออ อ๋อแหละโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
ต้องเซอร์ไพรส์
ใช่ ไม่คือ ผมเฉลยนิดนึงก็ได้ครับคือ ในคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะถึงเนี่ย ผมจะไปแจมกับพ่อ
อืม
ก็คือเพลงแม้ว่าเนี่ยแหละครับ
อืม
แต่ว่าจะ <laughs> อันนี้คือเฉลยแบบเพราะว่าพ่อเขาเกริ่นมาก่อนแล้วไง
ไม่เซอร์ไพรส์ละ
ไม่เป็นไรมันเซอร์ไพรส์เพราะผมอยากฟัง
ก็คือ
กลายเป็นว่ายิ่งทำให้อยากฟัง
แม้ว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากครับแต่ว่าผมอยากจะเอาแม้ว่ามาทำเป็นแนวใหม่
อืม
เป็นการรีมิกซ์ของเพลงแม้ว่าใช่ใช่
อืม
พ่อได้ฟังหน่อยหนึ่งละพ่อได้ฟังหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับใช่แต่พ่อยังไม่ได้ฟังของท่อนเสือเลย
เขา ยังไม่ได้ฟังเขาแรปมาพี่
ใช่ใช่คือเป็นเซอร์ไพรส์มากพ่อยังไม่ได้ฟังเลยครับพ่อยังไม่รู้เรื่องเลยใช่
ต้องไปดูแล้ววันที่เท่าไหร่กดบัตร
ใช่ครับ
25 พฤษภาคมค่ะ
ใช่ครับ
25 พฤษภาอย่าลืมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตมีวันที่ 6 กรกฎาคม
คอนเสิร์ตเป็นวันที่ 6 กรกฎาคมช้าหมดอดด้วยนะจะบอกให้
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ถ้าพี่ยุทธกับน้องไบรท์จะไปดูเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้เลยบัตร 5,500 เลยฮะ
ค่ะ ไปดูค่ะ
ไม่ฝากไปร้องคนได้ไหม
โอ้เขามีนักดนตรีไปด้วยสิ
แต่ว่าอันนั้นเขาเปียโนผมอยากได้แนวร็อก ผมอยากได้แนวร็อก
ครับพี่
อภิเษกร้องเพลงสไตล์แรปบ้างได้ไหม
ผมร้องไม่ได้ดิสมัยก่อนเคยร้องเพลงแรปแขกอยู่แต่จำไม่ได้ละ
ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้แล้ว
อยากเห็นเสกโลโซแรป
ค่ะ
จำไม่ได้แล้ว
อุตส่าห์ขึ้นกองมา
ไม่เดี๋ยวไปหาไปซ้อมในคอนเสิร์ต
ครับพี่
อ้าวพอลูกเขาร็อกเขามีแรปเดี๋ยวเราก็ร็อกเราก็แรป อ้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆวันนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติ
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่ง่ายนะครับที่จะเอาศิลปิน
ค่ะ
ครับ
ระดับนี้มาตอนเช้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆ
ไม่ได้นอนด้วยนอนไปชั่วโมงกว่า
ผมมีความเกรงใจนี่ก็เหมือนกันแล้วอุตส่าห์มาเปล่งเสียงให้ด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับ สบายมากครับสบายมาก
แม่สบายดีไหม
สบายดีครับสบายดี
ฮะ
ครับ
พี่การค่ะ
ไหน
อยู่นี่ค่ะ
นี่เธออย่าไปโพสต์เฟซบุ๊กเขา เดี๋ยวถึงเวลา
การมานี่ มานี่ดิมาหาพี่ยุทธใกล้ๆเลยหาน้องไบรท์ใกล้ๆเร็วเร็วมานี่เร็ว
เดี๋ยวเขาจะโพสต์อะไรแล้วคนไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
มาหาพี่ยุทธใกล้ๆน้องไบรท์
นี่ค่ะ
เขาสวยอยู่แล้ว
ใช่ สวัสดีอีกครั้งค่ะพี่การ
ถ้าการไม่โพสต์แล้วจะมีคนรู้จักไหมล่ะว่าดำเนินการทำงานอะไรกันอยู่
มานี่มานี่
เออ <chuckles>
หวงไหมเนี่ย
อะ เขาก็หวงผมพี่หวงมากเลยแก่แล้วยังหวงกันอีก
ฮะ หวงใช่ไหม
ห่วงอะไร
หวงหวง
ห่วงอะไร
หวงและห่วง
หวงเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ ห่วงที่
นี่เธออย่าไปโกหกเลยเธอสิ่งที่เธอทำในช่วงที่ผ่านมา
ไม่ ห่วงในนะ ไม่ใช่พี่
ท่านผู้ชมเป็นพยานถ้าอย่างนี้ไม่เรียกหวงแล้วคำว่าหวงคืออะไร
ไม่ใช่ห่วง ใน กรณีเป็น ศิลปินในสังกัดการเป็นผู้จัดการส่วนตัว
อ๋อเป็นผู้จัดการ
อืม
ใช่ก็ไม่ให้ใครมาเลอะเทอะอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วถ้าเกิดเขาจะไปมีใครได้ไหม
ไม่มีเลย เพราะว่าเงินอยู่กันหมดละ
ทำไมต้องกัดฟัน
เสียเงินอยู่ไหน
อยู่กับเธอนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นคงไม่ได้ไปไหนแล้ว
ไม่ขอคือตอนนี้มันก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ มาตั้งหลัก ตั้งหลักแล้วตอนนี้
ไม่ใช่หรอกใช่ไหมเดี๋ยวก็เอาไปลงทุนอีกเลอะเทอะ
กลัวไปลงทุนใช่ไหม
นี่เขาเมื่อวานเขายังถามผมเลยพี่เขาบอกว่าให้เงินเธอไม่ได้หรอกเดี๋ยวเธอเอาไปทำโลโซดีอีกเพราะมีคนจะมาชวนผมทำไงพี่
ว่า
ตั้งเยอะ
พอผมโพสต์ว่าผมขาดทุน100 ล้านนะมีคนจะมาร่วมลงทุนอีกเต็มเลยเพราะข่าวมันดัง ผมก็เลย
ตั้งเยอะ
ผมไม่เอาผม
ไม่เอาแล้วเหรอ
แถมก้าวไกลอะไรทักมาอุตลุดบอกแกตอบว่าศิลปินไม่ยุ่งการเมืองค่ะจบไปเลย <laughs>
แหม ศิลปินมีความรู้สึกนึกคิดทางการเมืองได้แต่ไม่ได้ศิลปินไปอยู่การเมือง
ใช่ครับ
คนละเรื่องกันเธอเข้าใจไหม
ใครบอกว่าคนละเรื่องอ่ะพลาดไปเลยเห็นไหมน่ะ
ยังไม่จบอีก
<laughs>
เธอลุงตู่เหรอชอบลุงตู่ใช่ไหม
การเคยด่าลุงตู่เพราะว่าสื่อบอกให้การด่าให้หน่อยแกก็ไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆนะไม่ชอบการกำลังไม่ยุ่ง แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่อยากไปเลือกตั้ง
เอา ไม่ได้ต้องไปเลือกตั้งเธอจะมีความเห็นแตกต่างกันครั้งต่อไปเดี๋ยว
ไม่แล้วคราวนี้แล้วเสกจะไปเลือกก็เลยไปเลือกตามก็ไม่รู้เลยใครด้วยซ้ำ
เอาเถอะมันผ่านไปแล้ว
ก็เลยแม่งโมโห
มันผ่านไปแล้ว อาจจะร้องเพลงการเมืองสักนิดหนึ่งไหม
ยายา
อย่า ผู้จัดการห้ามแล้วค่ะ
มันมีความเป็นกลางสูงมาก
ฉันจะก้าวเดิน
พี่ อ่ะเหมือนกันแหละโดนเหมือนกันอ่ะ
พี่โดนพี่ก็พร้อมแต่ว่าใคร
มุ่งหน้าต่อไป แม้ไม่มีใคร
ล็อกไว้
แม้ไม่มีเธอแค่นี้พอละ
นี่เห็นไหมเดี๋ยวไม่เป็นกลาง
เอานานเท่าไหร่ด้วย
รอเธอกลับมารอเธอกลับมา
นานเท่าไหร่ก็รอเหรอพี่
มันต้องเป็นธรรมนานเท่าไหร่ก็รอไง
ใช่ต้องเป็นธรรม
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไร เมื่อตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาว
เหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ จบเลยนะ ก็ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ
ขณะนี้ผมกำลังโดนด่า อีกก้าวให้ไกลกว่าเดิมร้องไปนิดเดียว เพลงนี้ร้องซะเต็มเพลงเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมก้าวให้ไกลกว่าเดิมสักท่อนหนึ่ง
ไม่
ท่อนเดียวท่อนเดียว
เอาท่อนหนึ่งนะท่อนหนึ่งอ่ะ
ท่อนหนึ่งแล้วก็ฮุก
ฮุกนะพี่นะโอเค
โอเคเพื่อความเป็นธรรมใจเย็นๆเดี๋ยวเธอร้องเธอลุงตู่อยู่ไหน
เพราะเพลงนานถ้าเราก็รอเนี่ยร้องให้พี่ทักษิณตอนนั้นเราก็พี่ทักษิณก็บอกว่าถ้าเบิร์ดไม่ร้องเนี่ยเดี๋ยวเขามาร้องแทน เดี๋ยวผมเชิญกันมาดูคอนเสิร์ตผมด้วย เชิญพี่ด้วยนะครับ
เชิญใคร
ฮะ
เชิญทักษิณ
ท่านทักษิณ
อ๋อมาเลย เดี๋ยวเปิดห้องวี
แล้วเชิญคุณพิธาด้วยนะ
ไม่
คุณพิธามาเลย
มาเลยโอเค
แต่เห็นไหมพี่อะลำเอียง
ไหนเชิญ ลำเอียงอะไรเขาจะได้เป็นธรรม
ฉันจะก้าวเดิน มุ่งหน้าต่อไป แม้ไม่มีใคร แม้ไม่มีเธอ ฉันอาจเป็นคน ที่ดูเพ้อเจ้อ วันนี้ไม่มีเธอ ก็ไม่เป็นไร ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ ท้อมันไม่ท้อ ก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้ายฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็นผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอจะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม
เยี่ยมมาก
ค่
เป็น
ขอบคุณ
ะ
อะไร
มากครับ
พลาดไป20 ล้าน
เดี๋ยวโปรดติดตามคุณเสกคุณอยากจะพูดกับแฟนๆ ซึ่งต้องนึกย้อนกลับไปว่า
เดี๋ยวให้การพูดก่อนเลยก่อน
ฮะ เอาเสกสิเธอจะไม่ได้คอนเสิร์ตเหรอใจเย็น
ก็ต้อง
พูดกับแฟนๆ
คอนเสิร์ตนะพี่นะเรื่องคอนเสิร์ตนะก็ขอฝาก คอนเสิร์ตคราวนี้ด้วยนะครับ 28 ปีโลโซ We Are Rock and Roll Concert นะครับวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับไปกันเยอะๆนะครับรับรองมันแน่นอน
กดบัตรวันที่
25 ครับ
นะแล้วคอนเสิร์ต 6 กรกฎาคม
6 กรกฎาคมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น อยากจะพูด ลองสมมุติว่าเป็นคนที่เคยติดตามคุณ พี่จะบอกให้นะ
ครับพี่
คนที่ใช้ชีวิตอย่างที่ใหญ่บอกสาย dark ขนาดนี้ แต่จำนวนหนึ่งคุณต้องยอมรับมีไม่กี่คนที่มีต้นทุนที่ดี
ครับพี่
ที่ประชาชนคนส่วนใหญ่ให้โอกาส
ครับ
ซึ่งเสกคือคนนั้นนะ
ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นอ่ะอยากจะพูดอะไรกับใครต่อใครที่เป็นแฟนเป็นคนที่ติดตาม
ผมต้องขอขอบคุณนะครับที่รักกันมาตลอด 28 ปีนะครับแล้วก็ ต้องบางทีก็ทำอะไรไปเลอะเทอะไปบ้างก็ตามภาษา Rock and Roll นี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหวังว่าจะรักกันต่อไปนะครับแล้วก็มาชมคอนเสิร์ตกันขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ยุทธครับพี่
และขอบคุณมากทุกคน เดี๋ยวเจอกันวันที่ 6 ใช่ไหม
ครับพี่
เอาสุดๆเลยนะ
6 กรกฎาคมนี้ครับ
6 กรกฎาคมนะเธอไปป่ะวันนั้นอยู่บ้านอยู่บ้าน
ผู้จัดการส่วนตัว
พูดเล่น อยากจะเชิญใครไปคุณเชิญเลยผมสกัดกั้นเขาเอง
เชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่านครับ
และขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมารายการคุยกันสนุกสนุกขอบคุณมากขอบคุณมากและวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
ครับ